สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเข้าใช้งานระบบ OBEC Meeting สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมกันนะคะ เริ่มต้นให้ท่านเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่ท่านใช้งานอยู่ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านพิมพ์ URL ของระบบ และกด Enter ค่ะ ระบบจะนำท่านเข้าสู่หน้าจอล็อกอินค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้ท่านกรอก Username และ Password ให้ถูกต้อง เมื่อระบุ Username และ Password เรียบร้อยแล้วให้ท่านคลิกที่เข้าสู่ระบบค่ะ หน้าหลักของระบบจะแสดงภาพรวมของการประชุมที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้งาน แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลัก ได้แก่ ช่องแรก เป็นการประชุมที่ผ่านมา จะแสดงรายการประชุมย้อนหลัง ช่องที่ 2 การประชุมวันนี้ จะแสดงรายการประชุมที่จัดขึ้นในปัจจุบัน และช่องสุดท้าย การประชุมครั้งถัดไป จะแสดงรายการการประชุมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ และบล็อกรายการการประชุมทั้ง 3 บล็อกนี้ ท่านสามารถคลิกเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดการประชุมนั้นๆ ได้ค่ะ และด้านล่างเป็นตารางแสดงรายการประชุม ท่านสามารถค้นหาการประชุมได้จากวันที่สำนัก ชื่อการประชุม สถานที่ประชุมได้จากช่องนี้ค่ะ หรือจะเลือกเป็นตัวกรองสำนักทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ และเมื่อคลิกเข้าไปนะคะ จะพบรายละเอียดการประชุมของท่านค่ะ เมนูปฏิทิน เมนูนี้จะแสดงรายการการประชุมแบบปฏิทิน สามารถเลือกดูได้ทั้งแบบเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ หรือว่ารายวันค่ะ และเมื่อท่านคลิกรายละเอียดการประชุมบนปฏิทิน จะปรากฏรายละเอียดการประชุมนั้นๆ ค่ะ เมนูการจัดการประชุม ในเมนูนี้ระบบจะแสดงรายการประชุมทั้งหมดที่เราได้รับเชิญเข้าร่วม โดยสามารถดูข้อมูลได้ทั้งการประชุมที่ผ่านมา การประชุมที่กำลังจะจัดขึ้น และการประชุมที่อยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ ในหน้ารายการประชุมนี้ผู้ใช้งานสามารถคลิกที่ปุ่มดูรายละเอียด เพื่อเข้าสู่หน้าข้อมูลของการประชุมนั้นได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้ารายละเอียด ระบบจะแสดงข้อมูลต่างๆ ของการประชุม เช่น รายชื่อผู้เข้าร่วมการประชุม ระเบียบหรือคำสั่งที่เกี่ยวข้อง วาระการประชุม และเอกสารประกอบการประชุมค่ะ ผู้ใช้งานสามารถคลิกเพื่อเปิดดูไฟล์เอกสารหรือคำสั่งได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มโน้ตส่วนตัวหรือไฟล์ส่วนตัวได้ด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลใน 2 ส่วนนี้จะเห็นได้เฉพาะบัญชีของเราเท่านั้น เพื่อให้บันทึกสิ่งที่ต้องการระหว่างการประชุมได้อย่างอิสระค่ะ เมื่อเข้าสู่เมนูข้อมูลส่วนตัว ระบบจะแสดงข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล หน่วยงาน และตำแหน่ง ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง หากท่านมีความจำเป็นต้องแก้ไข เช่น เปลี่ยนหน่วยงานหรือตำแหน่ง ให้ท่านติดต่อที่ผู้ดูแลระบบ เพื่อปรับปรุงข้อมูลให้ถูกต้องค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ท่านสามารถเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ได้เอง เพียงคลิกที่ไอคอนรูปภาพ แล้วเลือกรูปโปรไฟล์ของท่าน ระบบจะอัปเดตรูปโปรไฟล์ให้โดยอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของการจัดการรหัสผ่าน ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ด้วยตัวเอง เพื่อความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้ โดยขั้นตอนมีดังนี้ค่ะ ในช่องที่ 1 นะคะ ให้ท่านกรอกรหัสผ่านเดิมของท่านค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้ท่านกรอกรหัสผ่านใหม่ที่ต้องการค่ะ และสุดท้ายค่ะ ให้ท่านยืนยันรหัสผ่านใหม่เพื่อความถูกต้องค่ะ จากนั้นให้คลิกที่บันทึกการแก้ไขค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการเข้าใช้งานระบบผ่านเว็บบราวเซอร์สำหรับผู้เข้าร่วมประชุม ทั้งเมนูหน้าหลัก เมนูปฏิทิน เมนูการจัดการประชุม และเมนูจัดการข้อมูลส่วนตัวค่ะ